สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hometour กับก๊อฟเบญจพลนะครับ EP นี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ ใครที่เป็นทาสหมานะฮะ ใครที่เรียกว่าเป็น Dog lover ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าหลายๆคนนะครับ เลี้ยงหมาเยอะแบบผมอะถ้าหากว่าติดตามกันอยู่ก็จะทราบใช่ไหมฮะ ผมนี่เก็บสุนัขมาเลี้ยงเนาะค่อนข้างเยอะนะฮะ
นะ
มีแฟนเพจด้วย ชื่อว่า Dog Venture by ก๊อฟเบญจพลนะครับ ตอนนี้จะย้ายเข้าบ้านใหม่แล้ว น้องก็ต้องตามมาด้วย เพิ่งมาส่งเลย นี่ครับผม นี่หนึ่งละนะฮะ นู่นนะนู่นฮะ นู่นอีกสองครับผม สวัสดีครับ
ครับครับพี่ออสสวัสดีครับครับผม
คุณตู่ คุณตู่นี่มาจากนครปฐม
ครับผมครับ
นะครับ ผมเนี่ยเผอิญไปเจอคุณตู่
ครับ
คุณตู่มันนั่งกินข้าวหมูแดงอยู่ ผมบอกตู่ตู่เลี้ยงพี่หน่อย ตู่บอกว่าไง
ผมก็เลยจัดให้ครับ ครับ
คุณตู่นะครับเป็นเจ้าของ
ครับ
เขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร เป็นผลิตภัณฑ์หรือเป็นบ้านสุนัขหรืออะไรดีเรียกเป็นอะไร
เป็นบ้านครับบ้านกึ่งกงครับ
บ้านกึ่งกรง
ครับกงสุนัขใช่ครับก็คือ
สำหรับสุนัข มีชื่อร้านว่า BTA
BTA Love Dog ครับผม
คือพื้นฐานเป็นคนรักหมาอยู่แล้ว
ใช่ครับก็คือชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรพวกเนี้ยครับ ทีนี้เป็นคนเป็นช่างอะครับ ก็เลย ลองทำกรงดู แล้วนี้มีคนชอบก็เลยผมก็เลยหลังจากนั้นมาผมก็เลยรับทำ
นะฮะ ผมนี่เงิบเลย หูไม่ถึงหรือเปล่าครับพี่ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราจะมาสัมภาษณ์นะครับคุณตู่ซะหน่อยเจ้าของ BTA Love Dog นะฮะ BTA Love Dog นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
8 ปีครับผม
8 ปีแล้วนะฮะปกติแล้วเนี่ยเรามีงานประจำอยู่ก่อนหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับผมเป็นทำงานประจำครับตอนนี้คืออาชีพเสริมเลยครับ
อ๋อนี่คืออาชีพเสริมอีกทีหนึ่งโอ้ยยืนหันหลังกันหมดเลยแล้วคนไหนตู่เลยเนี่ยโอ้โหจริงเลยอะเราจริงเลยอ่ะสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตู่คือคนนี้
ครับผมสวัสดีครับผมครับ
คุณตู่คุณผู้ชมที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี่คือไม่ใช่พนักงานเนี่ยนะผมบอกเลยใครจะคบตู่ก็คบผมคนนึงขอห่างหน่อยที่เห็นทั้งหมดนี้เพื่อนนะ
ครับเป็น ครับ
ใช้เพื่อนมาส่งของ
เพื่อน
ไม่เราเป็นคนอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ส่งธรรมดาครับทำด้วยครับ
ใช้ทำด้วยเหรอ
ใช้ทำด้วยครับ
ที่เห็นข้างหลังนี่เพื่อนมาช่วยทำด้วย
ใช่ครับ เพื่อนด้วยครับล่าสุดผมไปส่งที่พะเยามาครับผม
ล่าสุดไปส่งพะเยาตู่ก็ไปเองคนเดียวแหละ
ครับผม ไปกับแฟนครับผม
ไปกับแฟนเดี๋ยวคนนี้นี่แฟนคุณนะ
ครับ ครับ
ทำไมเขาไม่อยากอยู่ใกล้คุณเลย
ครับผมไม่อยากออกสื่อครับ
ไม่อยากออกเสือ
ค่ะไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบเหรอรู้สึกไงที่เราแบบว่าคบกับเขามาสักพักหนึ่งแล้ววันดีคืนดีเขามาบอกว่าเธอ มาต่อกรงหมากันเถอะ
ก็ต้องทำค่ะ
คุณผู้ชมครับมาตรงนี้นะเดี๋ยวผมคุยกับคุณตู่หน่อยว่ากรงของคุณตู่เนี่ยดีกว่าเด็ดกว่าร้านอื่นยังไง
วัสดุทุกชิ้นนะครับ ก็คืออย่างเหล็กเนี่ยก็คือเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ครับ
ครับ
ก็คือทนกว่าเหล็กดำทั่วไปกว่า5เท่าถึง10เท่านะครับ
ไอ้คำว่าทนนี่คือไงบุบง่ายหรือว่าขึ้นสนิมง่าย
ก็คือเรื่องสนิมครับผมกันสนิม
สนิมขึ้นยากมาก
ใช่ครับผม
ใช้ไปเลยเพลินๆ
ใช่ครับประมาณ10-20 ปีผมรับรอง
10-20 ปีนะบอกเลยสนิมไม่มากล้ำกลายเลยนะอันนี้คือสุดยอดมากๆแล้วงานเขานะคุณผู้ชมงานไวเนี่ยฮะผมจับไปเนี่ยสียังเหนียวติดมืออยู่เลย
ครับ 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 ไวทุกตรงครับ
ไวทุกกรงเพราะว่ามีงานประจำต้องทำ
ครับผมใช่ครับ
นะโอเคเหล็กแล้วมีอะไรอีก
ครับก็มีเป็นไม้ฝาเชื้อราครับก็คือเป็นไอ
ครับ
CSA ของตาช้างเลยครับก็คือ
เอามี หันมาปรึกษาด้วยกูจะช่วยยังไงอะตู่
ไม้ฝาเชื้อราคือกันผุครับกันปลวกกันน้ำได้หมดครับใช่ครับ
กันปลวก กันปลวก
กันน้ำอะไรได้หมด
ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มันกันปลวกแหละ
ครับผมใช่
เราก็มาใช้หมด
ใช่ครับ
เราก็จะเข้าไปดูว่าช่วงนั้น
ใช่
ยี่ห้อไหนมีโปร
ใช่ ล้อเรื่องอะไรยังไงครับก็คือล้อจะเป็นตัวเป็นลูกปืนอยู่ข้างในครับก็คือไม่ใช่แกนเหล็กธรรมดา
นี่นะ อ๋อก็ไม่พังง่ายเป็นลูกปืน
ใช่ใช่ครับมันลื่นมากครับ
เข็นแล้วแบบไม่แบบ เข็นไม่ไป
ใช่ครับนอกจากติดก้อนหินนะครับ
นั่นแน่ ตู่กวนตีนด้วยคุณผู้ชมตู่ไม่ธรรมดานะผมบอกกันนะ
ครับ
แล้วมันมีล็อกทุกล้อไหม
มีครับมีล็อกถึงล้อแล้วก็ล็อกที่ไม่ให้สั่นได้ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าสุนัขของคุณเวลาอยู่ด้านในเนี่ยเขาจะไหลไปไหนมาไหนเพราะว่าล็อกไว้หมดแล้ว
ครับผม ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะฮะมีมุ้งลวดให้ด้วย
ใช่ครับอันนี้คือเป็นวัสดุไนลอนนะครับก็คือเป็นคล้ายๆเอ็นนะครับเส้นเอ็นนะครับก็คือจะเหนียวค่อนข้างที่จะทน
อ๋อ
ไม่ใช่ลวดแบบสมัยก่อนนะครับที่ว่าอยู่ๆไปมันก็จะผุมันก็จะอะไร
อันนี้เป็นเหมือนเป็นเอ็น
ครับผมเป็นไนลอนครับ
นะเอ็นพิเศษด้วย
พิเศษครับ
เพิ่ม15 บาท
ใช่ ใช่ครับการขีดข่วนครับ
คือข่วนได้ด้วยสุนัขข่วนปุ๊บไม่เป็นไร
ครับใช่ครับ คาดครับ
ผมย้ำนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยใช้บริการของ BTA Love Dog นะผมย้ำนะเจ้าของกวนตีนนะ คุณ เขาอารมณ์ดีเขาอารมณ์ดี
ครับครับ
มองไปมองมาคุณผู้ชมตกใจเฮ้ย ไม่สีตรงนี้ยังย้อย ไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจนี่มันปุ่มอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
ครับ อันนี้คือกล่องควบคุมไฟครับก็คือ
ครับ
ด้านในคือจะมีพัดลมอยู่2ตัวทั้งซ้ายและขวาครับ
โอ้
ก็คือจะมีไฟอยู่ตรงกลางด้วย
เอาง่ายๆคุณผู้ชมนะ
ครับผม
ไฟเนี่ยนะฮะอยู่ด้านในนะเดี๋ยวต้องเปิดเข้าไปดูข้างใน
ใช่ครับ ครับ
พัดลมเนี่ยมีให้สองตัวเลย
ตัว ใช่ครับ
ก็คือซ้ายกับขวาก็กดไปตามนี้แหละ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ครับ
เฮ้ยสุดยอด
ครับ
อันนี้เป็นบ้านแฝดด้วย
ครับใช่ใช่เป็นบ้านแฝดแล้วก็ข้างในก็คือเป็นกั้นกลาง
อ๋อเหรอออกกันตรงกลางเหรอเปิดดูหน่อยเปิดดูหน่อย
ก็คือครับผม ใช่ครับอันนี้เปิดได้2ห้องอย่างนี้ครับ
โอ้โห อันนี้สมมุติว่าที่บ้านคุณนะสุนัขไม่ถูกกัน
ครับ ครับ
ก็อยู่ในกรงเดียวกันได้เพราะว่าเนี่ยฮะไอตัวกั้นกลางผมบอกเลยแข็งแรงมากนะ
แยกกัน ใช่ ใช่ ครับ
อันนี้เป็นเหล็กนะ
ใช่ครับ
โอ้โห ด้านหลังนี่เป็นอะไรอ่ะเป็นไม้
เป็นไม้ฝาเชอร่าเหมือนกันครับกันน้ำกันปลวกเหมือนกันครับ
โอ้ พื้นเป็นกระเบื้องแกรนิโต้
ครับผมลายโมเดิร์น
ลายโมเดิร์นสีเหมือนกันอยากได้สีอื่นเขาก็ทาให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากทาสีชมพูสีเขียวอะไรก็ว่ากันไป
ได้ครับ ได้ครับผม
คือได้หมดเลย
ได้ทุกสีครับ
นะครับแล้วก็พื้นอย่างเงี้ยมันดีตรงไหนคุณผู้ชมมันล้างง่าย
ล้างง่ายครับ
ทำความสะอาดง่าย
ใช่ครับ
ทีเด็ดกว่านั้นก็คือเขาเจาะช่องไว้แล้วเจาะรูไว้แล้ว
ใช่ครับสองด้านก็คือทำความสะอาดน้ำก็ลงไปได้เลยครับ
ก็คือเอาสายยางมาฉีดเลยอะ
ใช่ครับผม
ไม่ต้องไปเปลืองแรงถูเถออะไร
ใช่ใช่ใช่ครับพัดลมนะครับเป็นใบอลูมิเนียมครับสามารถที่จะกินลมด้วยได้ดีกว่าใบพลาสติกทั่วไป
อ๋อเหรอ
ครับจะมี3 speed ด้วยกันนะครับ
โอ้โห
ด้านหลัง
โอ้โหสุดยอดศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วนี่แบบไปวางกลางแดดร้อนไหม
ครับผม ไม่ค่อยร้อนครับตรงนี้ครับจะเป็นแผ่นเป็น smart board 6 มิลครับจะดีกว่า
ครับ
metal sheet
อ๋อเนี่ยเหรอ
ครับผมถ้าเป็น metal sheet เนี่ยเวลาเจอแดดเนี่ยนานๆจะสะสมความร้อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็ถ่ายเทลงมา
โอ้โห
ครับผม
สุดยอดสุดยอดอันนี้คือเรียกว่าเป็นบ้านแฝดคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูบ้านเดี่ยวกันบ้าง
ครับ ครับผม
ย้ายมาด้านนี้อันนี้บ้านเดี่ยวแล้ว
ครับ ครับ
นะบ้านเดี่ยวนี่ถ้าหากว่าทะเลาะกับเมีย
สามารถเข้าไปอยู่ได้
จริงเปล่า
<laughs> จริงครับ
เมียไล่ไปนอนที่อื่น
อยู่ที่นี่ดีกว่าครับ
เฮ้ยทำไมเล่นไปน่ะ
มันมีมุ้งกันยุงอะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้คุณผู้ชมเลยเพราะว่ามันเหมือนจะเล็กไงเหมือนจะเล็กแต่ทานโทษ
แต่มันใหญ่ ขึ้นไปได้เลยครับ
เฮ้ย นี่คือคนทั้งคนนะคุณผู้ชมเข้ามาในเนี้ย น้ำหนักผมเนี่ยปัจจุบันนี้ประมาณสัก64กิโลกรัมนะ เฮ้ยโอเคเลยอ่ะไม่มียวบไม่มีแบบเสียงแอ๊กอ๊กแอ๊กอักว่าจะพังไม่มีเลยนะแล้วทานโทษจริงๆ ของจริง ถ้าเมียไล่ นอนได้เว้ย เพราะว่ามีพัดลมนะ มีมุ้งลวดแล้วก็กว้างขวาง กว้างนะผมบอกเลยสำหรับคนอยู่เนี่ยทานโทษมากล้องตามมากล้องตามมากล้องตามมานี่ดูดิอ่ะดูดิอ่ะเนี่ย เฮ้ยได้คืนนึงไหวคืนที่สองไปง้อเมียหน่อยใช่ไหมโต
ใช่ครับผม
<laughs> อันนี้อุปกรณ์ก็ต่างๆก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ก็คือเสียบปลั๊กสามารถเอาปลั๊กพ่วงมาเสียบตรงนี้แล้วก็สามารถเปิดใช้งานได้เลย ครับ
เข้าใจแหละว่าคุณน่ะเป็นคนรักสุนัขเหมือนผม
ครับ ครับผม
ผมได้เก็บมาเลี้ยง
ครับผม
พวกหมาริมถนนขาหงขาหักเป็นขี้เลื้อนผมเอาเก็บมาเลี้ยง
ครับ
แต่ของคุณเนี่ยจุดเริ่มต้นของการรักสุนัข
ครับผม
จนมาทำเป็นอาชีพเนี่ยมันเริ่มจากอะไร
คือวันหนึ่งอะครับผมมีสุนัขตัวเล็กตัวหนึ่งแล้ว มันน่าสงสารมากเพราะ อยู่บ้านเนี่ยก็คือผมอยู่บ้านป่าเมืองดอนนะครับก็คือมียุงมีอะไร มียุงมีอะไรมากมายก็คือผมก็เลยเฮ้ยน่าสงสารมันวะยุงกัดบางที ยุงเต็มตัวหมา
ใช่เห่อเลยนะตุ่ม
ใช่ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราสร้างกรงมาเล็กๆให้มันอยู่เนี่ยแล้วมีมุ้งที่กันยุงได้ มันก็จะอยู่ได้แบบว่ายุงไม่มาเกาะหน้าตามตาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้คุณผู้ชมดูดิดูความน่ารักของเขาสิจุดเริ่มต้นในการทำอาชีพคือเริ่มจากเขารักสุนัขมากๆ
ก็คือ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่รักสุนัขรักแมวก็ได้ถ้าเกิดว่าทำบ้านแมวได้แหละ
ได้ครับได้ทั้งบ้านแมวบ้านหมา
นะฮะถ้าหากว่าคุณเป็นพวก Dog lover เป็น cat lover เป็นทาสแมวทาสหมาผมบอกเลยว่านี่คือร้านค้าที่คุณควรจะอุดหนุนเพราะเขาทำด้วยความรัก
ครับ
รักสัตว์เลี้ยง
ครับ
เพราะฉะนั้นคือเขาอยากให้สัตว์เลี้ยงของคุณน่ะเหมือนสัตว์เลี้ยงของเขา อยู่สบาย
ใช่ครับ
ไม่เดือดร้อนเหมือนมีบ้านเป็นของตัวเองฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเขาอยากให้สุนัขที่คุณเลี้ยงที่คุณรักอ่ะได้อุปกรณ์ที่มันไปทำเป็นบ้านดีที่สุด
ใช่ครับ
หากว่าคุณกำลังจะทำบ้านให้หมา กรงให้หมาหรือแมวก็ตามนี่ครับ BTA Love Dog ตอนนี้คุณผู้ชมสนใจอยากจะใช้บริการของคุณตู่และ BTA Love Dog แล้วใช่ไหมครับอ้าวถ้าหากว่าสนใจแล้วเดี๋ยวผมให้ช่องทางการติดต่อนะฮะติดตามได้ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อน อู้สายตาคือเคืองและโกรธกูมาก คือเคืองและโกรธมากฮะไม่ให้ตู่พูดเนี่ยเอาตู่บอกมาหน่อยที่อยากติดต่อแล้วติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
ครับครับ ครับสามารถถ้าสนใจทำกรงหมาไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ครับสามารถติดต่อผมได้ที่แฟนเพจ BTA Love Dog ใน Facebook เลยครับแล้วก็ติดต่อได้ทางช่อง Line
ไลน์แอด
Line แอดครับผม bta.beauty
เดี๋ยวขึ้นให้ดูก่อน แหมตั้งซะยาวใช่เบอร์โทรล่ะ
<laughs> ใช่ เบอร์โทรครับผม086ครับ798 1218อันนี้โดยตรงชักตู่เลยครับ
ฝากเบอร์โทรอีกที
ครับ086ครับผม798 1218ครับ
โทรไปเลยนะฮะผมบอกเลยว่างานดีจริงๆ BTA Love Dog ขอบคุณมากครับตู่
ครับครับขอบคุณพี่ก๊อฟมากนะครับ
ขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดนะฮะวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะฮะคลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับอ้าวกดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับสนุกจริงๆสุดยอดฮะขอบคุณทุกคนมากครับ